แฟนมวยยังมองไม่ออกครับว่าใครดูดีกว่าแหมช่วงยกสองนี่มีแดงเดี๋ยวมีน้ำเงินอ่ะยกนี้ครับ ไชโยยังเป็นตัวเดินครับเหมือนเดิมโอ้โหนี่แหละครับ โอ้ระวังเลยนะครับศอกอันตรายมากครับมหาสมุทรอ่ะกรรมการแยกก่อนครับ
มาเดิน
โอ้โหวงในนี่กดอยู่เลยนะไชโยยาปั้มนี่เขาเจอลูกขวางกดไว้ครับเอาเลยครับอย่างนี้ถือว่าเป็นงานหนักของไชโยแล้วนะครับเพราะว่ารูปร่างช่วงชกก็เสียเปรียบด้วยครับ
พยายามจะเดินสับล่างเจาะยางครับทางของไชโยครับเพราะยกที่แล้วนี่เตะได้แล้วเหมือนกับว่ามหาสมุทรนี่จะมีอาการเล็กน้อยด้วยครับแต่ว่ายกนี้ครับเดินเข้าไปเพลินๆโดนศอกเข้าไปครับอ่ะมาดูจังหวะในบ้างครับ
อ่ะปั๊มได้ไหมตีได้ไหมครับไชโย รูปเกมยังคู่คีสูสีครับ มหาสมุทรเปลี่ยนมาชกในเกมตั้งรับครับอ่ะวงในวงในดูจังหวะการจับจับได้เปรียบไหมอ้าวล็อกมาแล้วตี อ้าวไชโยนี่ครับไม้ตายมามหาสมุทรก็ไม่กลัวโอ้โหล็อกคืนด้วยครับ
โอ้โหดูครับเกลือจิ้มเกลือครับดูครับพยายามหักหักได้ไหมหักไม่ได้เกือบเสียท่าเหมือนกันครับมหาสมุทรตั้งลำได้ไหมครับแม่จังหวะนี้ เป็นไชโยครับยกเข่าขึ้นมาแปะไว้หน่อยครับโชว์กรรมการ
เอา ดูว่าถ้าทางไชโยขึ้นบนได้นี่โอ้โหได้ลุ้นเลยนะครับพอล็อกเหนียวเหลือเกินนี่นะโอ้โหแต่ว่าวงนอกมหาสมุทรนี่คอยดักเตะดักแทงนะครับรูปร่างก็ได้เปรียบตอนนี้โดนผลักล้มไปแล้วครับ
เป็นบทพิสูจน์หัวใจของมหาสมุทรเลยครับเจอรุ่นพี่จอมเก๋าประเภทอ้าวเด้งตีคืนไปครับมหาสมุทร วงในครับดูดูดูเน้นที่วงในเลยครับคู่นี้ประเภทเหนียวหนึบอ้าวตีได้ไหมกรรมการยังให้โอกาสเพราะโอ้โหตั้งไว้ครับอ้าวล็อกสวยครับล็อกสวยมหาสมุทรแต่ว่ายังตีไม่ได้ครับกรรมการต้องใช้แรงเยอะหน่อยครับคู่นี้
ขยับเดินต่อเนื่องครับไชโยสับเจาะยางไปก่อนครับทีบตาม มหาสมุทรโอ้ยขยับหลอกแล้วสับศอกขวาครับ
โอ้โหแต่มาโดนลูกนี้นะครับทางด้านไชโย มีจิ้มท้องด้วยนะครับต่อยท้องต่อยหน้าแล้วก็ปล้ำในเอาละครับดูว่าใครจับได้เปรียบนะครับตอนนี้โอ้โหในช่วงปลายยกนี่ก็ดูว่าทางด้านของมหาสมุทรก็ทำได้ดีนะครับ
โอ้โหแฟนมวยที่ตีตั๋วมารับชมในเวทีรังสิตคุ้มจริงๆครับวันนี้ต้องบอกว่าคุ้มจริงๆครับ
โอ้โหดูครับ ไม่ยอมกันจริงๆแล้วครับจังหวะสุดท้ายก็ยังไม่ยอมครับไม่มีใครล้มแล้วครับเมื่อสักครู่ไชโยเจาะยางเข้าไปครับถีบตามโยนเข่าขวาแต่ว่าไม่เข้าเอาดูไหนครับ จังหวะนี้ครับ ถือว่าทำได้ดีครับไชโย
เดินหน้าตลอดเอาถีบไว้ก่อนครับมานี่ครับมามีศอกแต่เตะเจาะยางถีบไปก่อนโอ้โหแกถีบแรงครับหมดยกสาม เร้าใจจริงๆครับ
มหาสมุทรศิษย์แรมโบ้อีสานครับขอบคุณอุปกรณ์มวยครับ King Pro Boxing ครับ
เอาละครับมีอัดฉีดมาเป็นหนึ่งแสนบาทแล้วนะครับทางด้านของมหาสมุทรบอกให้เดินเบียดชนปั้มไปเรื่อยโอ้ยนี่แหละครับความใหญ่หักล้มไปแล้วครับตอนนี้ทางด้านของมหาสมุทรไชโยก็ไม่สนนะครับจิ้มลำตัวก่อนแล้วก็จะปล้ำในขึ้นบน
โอ้โหนี่กลายเป็นคู่ดีครับ อ่าตอนนี้นักเลงเข่าเจอกันแล้วครับเจอกันแล้วครับใครตีไกลครับมหาสมุทรดันแล้วก็ตีสวยๆครับ อ่ะเดินบ้างมีศอกมายังไม่โดนครับไชโยก็ไม่ถอยด้วยครับไม่เปิดโอกาสให้น้องนี่ได้ทำอ้าวล็อกตีอ้าวล็อกล็อก
โอ้ย พยายามหมุน หมุนหมุนแม่ ไม่ยอมกันจริงๆครับคู่นี้ครับแม่ไชโยนี่เล็กกว่าชัดเจนแต่ว่าแข็งแกร่งมากครับ
สถานการณ์ตอนนี้ถือว่าเบียดกันอีกแล้วนะครับนี่แหละครับทางด้านของไชโยถ้าเกาะไม่ติดนี่ก็ลำบากเหมือนกันดูนี่นะครับโอ้โหมหาสมุทรออกมาสู้ด้วยแต่ว่าโดนบิดล้มไปอีกแล้วครับลูกนี้
ยกนี้ยกสี่นะครับสำคัญมากครับถีบน้ำโดนแข้งขวาครับเอาขวางไว้ขวางได้ไหมเอาล็อกได้ตีเอามหาสมุทร
เอาแล้วครับชุดนี้ได้
ล็อกล็อกล็อกอ่ายัง แย่ก่อนครับแย่ก่อนครับยังไม่มีใครเสียท่าล้มถ้าล้มนี่เป็นเรื่องเลยครับ
เอาแล้วครับไชโยรุกเต็มเครื่องเต็มกำลังแล้วครับดูครับเดิน ปั๊บจับนายปล้ำตีเข่าขณะที่มหาสมุทรก็ไม่ยอมแล้วครับดูครับทีต่อทีครับมึงทีกูทีไม่มีใครยอมใครแล้วครับจังหวะนี้ครับ
มหาสมุทรพยายามจะขวางนะครับขวางแล้วแทงโต้แต่ไชโยนี่ล็อกเหนียวเหลือเกินดูเอาละครับนี่นะครับวงในโอ้ย เอาละครับอย่างนี้สนุกแน่ครับ
โอ้เป็นเกมการชกที่สนุกเร้าใจครับเป็นมวยรุ่นเล็กๆที่ไม่มีใครยอมใคร เอาเอาไชโยมาเสียจังหวะไปนิดแข้งขวาครับโยโหยัดเข่าสวยโยนเข่ามาครับไชโยเอาล็อกล็อกกดมากดมามาแต่ว่าเอาเอามาไม่
เอาโอ้โหดู อ้าวแม่จังหวะนี้ครับไชโยครับ แม่ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่ไม่ยอมกันแล้วครับสู้กันด้วยหัวใจจริงๆครับ
สถานการณ์ที่ปั่นป่วนเลยนะครับในเวทีเอาเลยครับไชโยยังคงเปิดเกมเข้าหามหาสมุทรพยายามสาดแข้งแล้วก็แทงเข่าโต้วงในเนี่ยดูว่าเวลาล็อกล็อกได้เนี่ยทางด้านไชโยเขาล็อกเหนียวนะครับ
โอ้โหต้องดูแล้วครับ ค่อนข้างคู่ขี้สูสีครับไชโยเป็นฝ่ายเปิดเกมครับขณะที่มหาสมุทรจังหวะสองครับ วนมาอยู่กลางเวทีมหาสมุทรขยับไชโยตั้งขวางไว้ครับทำอะไรได้ไหมทำไม่ได้ครับอ้าวตีขวาได้ทีนะครับมหาสมุทร
โอ้โหรักใครชอบใครนี่เชียร์ได้เลยครับ เชื่อว่าแฟนมวยน่าจะเสียงแตกครับทางโลกโซเชียลครับเอ้าแข้งขวามาเอ้าช่วงปลายแล้วครับห้าวิยกสี่ช่วงนี้สำคัญมาก
เอาละครับในช่วงพักยกนะครับมียาฉีดมาเพิ่มอีกหนึ่งแสนนะครับสำหรับมหาสมุทรตอนนี้ยอดอัดฉีดนี่สองแสนแล้วนะครับที่เห็นเห็นเอาละครับชิงดำตอนนี้ก็เบียดกันแล้วครับสู้กันแล้วครับวงในไชโยต้องเดินเบียดอยู่แล้วนะครับไม่ถอยครับ
ขยับเข้าไปครับยกนี้เดินช้าลงก็ตั้งใจโอ้อ้าวมหาสมุทรเตะขวาแล้วพับคาครับดูในจังหวะนี้เป็นของใครครับต่างคนต่างใช้จังหวะแล้วครับดูครับความแข็งแกร่งบวกจังหวะโอ้โหแต่ว่าไชโยโหนขึ้นไปเลยครับ จังหวะนี้มหาสมุทรกดคืนขวางหน้าคืนครับเอานวมปิดจมูกไว้
เอาละครับเกมการยกก็ถือว่าคู่ขี้สูสีกันอยู่นะครับตอนนี้ มานี่แหละครับโอ้โห โอ้โหลูกนี้นี่เสียหายเหมือนกันครับ
โอ้ เสียหายเสียหาย ดูครับ แต่ว่าหมุนกลับมาก็ยังแทงคืนได้ครับทางด้านของมหาสมุทร
เอาเลยครับทางด้านทีมงานนี่บอกให้เดินบ้างแล้วครับมหาสมุทรขยับเข้าหา ดูไชโยนี่จะ ตั้งรับแล้วนะครับตอนนี้ออกมาชกตั้งรับก็โดนแข้งขวาไปก่อน
ดูในครับ
เอานี่นะครับวงใน
แม่เหลี่ยมของไชโยนี่ดูดีกว่าแล้วครับ จังหวะปล้ำในแล้วหมุนหมุนหมุนเอาตัวเองไปอยู่ด้านหลังครับ
มหาสนุกมหาสมุทรนะครับต้องพยายามเบียดเข้าไปตอนนี้ ตีเอาสูงยาวกว่าตีได้ไม่ได้นี่นะครับเอาแล้วพอทำได้นี่เสียงเฮก็จะมานะครับทางด้านของมหาสมุทร
มาลุ้นกันแล้วครับยังเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีเศษๆครับ มหาสมุทรยังไงครับ
ดูเหมือนจะมั่นใจแล้วนะครับไชโยชูมือหลาเลยครับ อ่ะมหาสมุทรเอาเอาเอาอีกหน่อยครับมาโดนถีบ โอ้โหนี้นี่ทั้งคู่นี่มีลูกถีบที่ต้องบอกว่าเป็นอาวุธหลักเลยก็ว่าได้นะครับ อ่ะขยับมาต่อยหมัดมาไชโยก็ล็อกไว้ครับโอ้โหล็อก ดูล็อกครับ คอพับคออ่อนคอหายเลยครับจังหวะล็อกของไชโย นี่แหละครับประสบการณ์กระดูก มา เหมือนว่าจะสารภาพแล้วนะครับมหาสมุทร
ไชโยเองก็มั่นใจแล้วตอนนี้ ออกมาขยับหลอกล่อแล้วนะครับเรียกว่าความแข็งแรงนะครับโดยเฉพาะวงในเนี่ยเวลาขึ้นบนได้เนี่ยโอ้โหไชโยเขาเกาะเหนียวเหลือเกินครับ แม้ว่ารูปร่างจะเสียเปรียบนะครับ
ช่วงสิบห้าวินาทีสุดท้ายครับยกสุดท้ายครับคู่เอกช่วงที่สอง ประสบการณ์นี่ยังโอ้โหยังต้องบอกว่า หาตัวจับยากครับในรุ่นนี้นี่ไชโยเป็นอีกหนึ่งนักชกที่น่าจะ เก่าที่สุดอีกคนหนึ่งของเมืองไทยก็ว่าได้ครับน้ำหนักไม่เกินร้อยสิบครับ
เรียกว่าสภาพร่างกายดีๆนะครับใครก็ผ่านเขายากนะครับทางด้านของไชโยเพราะว่าเหนียวแน่นกระดูกมวยการผ่านมวยนี่ถือว่าแข็งโป๊กแล้วครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
เดี๋ยว สุดท้ายท้ายสุดครับ ไม่น่าจะมีปัญหาครับ ไปที่มุมแดงครับไชโย Petchyindee อะคาเดมี่ครับชนะคะแนนมหาสมุทรศิษย์แรมโบ้อีสานนะครับหรือมหาสมุทรหมูปิ้งอร่อยจุงเบยไป ชิงดำมาครับมาได้ยกสุดท้าย